สวัสดีค่ะ เปิดตีจินดานุชโชคดีภูสิทธิ์ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่งาน YWCA Christmas Charity Bazaar at CentralWorld 2021 นี้ค่ะ งานนี้พิเศษมากๆ น่ามาช้อปปิ้งมากๆเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่รวบรวมสินค้านานาชาติจากสถานทูตกว่า 25 ประเทศทั่วโลก มารวมกันอยู่ที่นี่ค่ะ ซึ่งสินค้านะคะเป็นสินค้าที่มีคุณภาพ premium คุณภาพดี ในราคาที่เหมาะสมมากๆเลยนะคะ มารวมกันที่นี่เลยที่ CentralWorld ค่ะ ตั้งอยู่ชั้น 3 โซน Atrium ฝั่งใกล้กับทางเชื่อมไปสถานีชิดลมนะคะ มาง่ายมากๆเลยค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะจัดตั้งตั้งแต่วันที่ 20 ธันวาคม 2021 จนถึงวันที่ 2 มกราคม 2022 ค่ะ ใกล้จะหมดวันแล้วนะคะ ต้องรีบมาช้อปปิ้งกันแล้วค่ะ เพราะว่ารายได้จากการจัดงานทั้งหมดของงานนี้นะคะนำไปช่วยเหลือสังคมทั้งหมดเลยค่ะ ดีขนาดนี้อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าในงานจะมีสินค้าอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ จะสังเกตได้เลยนะคะว่าแต่ละบูธเนี่ยมีธงของแต่ละประเทศติดอยู่ เพื่อบอกว่ามาจากประเทศอะไรนะคะ ไปดูบูธแรกของเรากันเลยดีกว่าค่ะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่บูธแรกของเรานะคะ บูธตุรกีนั่นเองค่ะ
ค่ะก็สำหรับบูธของตุรกีนะคะก็อยากจะมีอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือตัวดวงตาค่ะเขาจะเรียกว่า Evil Eye ก็คือเป็นเหมือนดวงตาปีศาจหรือว่าดวงตาสวรรค์เป็นเครื่องรางนำโชคจากประเทศตุรกีค่ะ ซึ่งทางร้านเราก็จะมีตั้งแต่พวงกุญแจสายคล้องแมสมีเครื่องประดับนะคะแล้วก็ที่แขวนตกแต่งบ้านที่เป็น Evil Eye หมดเลย แล้วก็ยังมีสินค้าอื่นที่เป็นพวกเซรามิกจากตุรกีด้วยค่ะ แล้วก็อยากจะฝากถึงโปรโมชั่นพิเศษเฉพาะในงานก็คือที่รองแก้วอันนี้นะคะจะซื้อ 5 ชิ้นแถม 1 ค่ะ แล้วก็มีสินค้าอื่นที่เป็นโปรโมชั่นมากมายเลยค่ะ ที่เป็นงานศิลปะจากประเทศตุรกีนะคะ ก็อยากให้ทุกคนแวะเข้ามาดูกันเยอะๆนะคะ
นี้เราก็อยู่กันที่บูธเกาหลีนะคะ บูธที่วัยรุ่นส่วนใหญ่เนี่ยชอบมากๆเลย เพราะว่ามีขนมอร่อยๆมากมายเลยค่ะ
จากบูธของบริษัท Cherry Marketing นะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับอัลมอนด์ค่ะ ในแบรนด์ของ BAF นะคะ ตัวนี้ก็ จะเป็นสินค้าที่เราจะแนะนำเลยเป็นอัลมอนด์ honey butter นะคะ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นสินค้าอันดับหนึ่งที่ขายดีมากจากเกาหลีนะคะ ในแบรนด์ของ HBAF ค่ะ มี 2 ขนาดอันนี้เป็นขนาด 30 กรัม คุณลูกค้าสามารถใส่กระเป๋าพกพาได้นะคะ หรือว่าจะเป็นในแบรนด์ ในรสวาซาบิค่ะ เรามี 2 รสชาตินะคะ อันนี้ให้คุณลูกค้าสามารถพกพาใส่กระเป๋าไปได้ จัดรายการโปรโมชั่นพิเศษค่ะ วันนี้ลดเหลือซองละ 35 บาทค่ะ
โอ้สุดยอดเลยค่ะ
ค่ะ
เป็นแบบ best seller อร่อยมากๆนะคะ
ใช่
อันนี้
ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ในบูธของเราสำหรับคุณลูกค้าที่ซื้อสินค้าภายในบูธครบ 259 บาท เราแถมฟรีกับกระเป๋า shopping bag 1ใบค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันอีกว่าของประเทศเกาหลีเนี่ยจะมีสินค้าอะไรอีกบ้าง
ค่ะ
ไปดูกันนะคะ
안녕하세요 อันนี้บริษัทลาจาโรสนะคะ <laughs> แล้วก็เรา ไทยของเกาหลีเอามาเองนะคะ แล้วก็ตอนนี้อยากแนะนำของไข่ก็มันคอลลาเจนของเกาหลีมัน
อ๋อคอลลาเจนโอ้
ใช่ค่ะค่ะ ข้างในก็มี 32 แล้วก็ถ้ากิน1ซองก็มากกว่า 1,000 มิลลิกรัมได้อยู่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ตอนนี้มีราคาพิเศษก็แป้งเสร็จด้วยอย่างนี้ค่ะ
อ๋อแป้งเซ็ตนะคะ
ใช่ค่ะ
โอ้แป้งเซ็ตจากเกาหลีแท้เลยน่ารัก
มันสวยมัน น่ารักมันลิปปั๊มด้วยอย่างนี้มีเสร็จด้วย แล้วก็ตัวนี้ฮารุฮารุวันเดอร์มันราคาพิเศษมากเลยค่ะ ราคาตัวนี้ส่วนลดมากกว่า 60% อยู่ค่ะ
ค่ะเป็นสินค้าอะไรนะคะ
ฮารุฮารุวันเดอร์ค่ะ
ฮารุฮารุ
ค่ะ
Black Rice Hyaluronic Toner อ๋อเป็นโทนเนอร์ทาหน้า
ใช่ใช่ค่ะ โอ้รู้จักใช่ไหมคะ
พวกสินค้าเกาหลีพวกนี้เนี่ยดีอยู่แล้ว
ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็ ใหม่ก็อธิบายนิดหนึ่งดีกว่า
ตัวนี้นะคะก็จะเป็นสินค้าตัวใหม่นะคะ ที่นำเข้ามาจากเกาหลีนะคะ แล้วก็ได้จดอย.ในไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะมีทั้งหมด 5 Product นะคะ ก็จะมีโทนเนอร์ แล้วก็ Feminine Wash แล้วก็โฟมล้างหน้าค่ะ แล้วก็ Deodorant หรือว่าที่โรลออนนั่นเองนะคะ แล้วก็มี Back Care Stick ค่ะ ที่เป็นตัวเซลล์ผลัดผิวหน้าอีกทีนึงค่ะ
อ๋อแล้วก็มีตักบกกีด้วยนะคะ
อ๋อจะมีขนมด้วยนะคะก็คือในบูธนี้นะคะส่วนใหญ่จะเป็นแคร์จากเกาหลีแท้เลยแล้วก็มีขนมด้วยค่ะสามารถมาดูได้นะคะสาวๆถัดมาจากร้านเกาหลีนะคะเรามาดูสินค้าของประเทศไทยของเราเองกันหน่อยดีกว่าค่ะ
สำหรับบูธเรานะคะจะมาจากบริษัท PM80 นะคะ ก็เป็นสารสกัดจากลำไยแท้ 100%เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ย product ของเราเป็น Product จากลำไยนะคะ แล้วก็มีโรงงานผลิตอยู่ที่ลำพูน ตัวนี้ช่วยอะไรได้บ้างก็ช่วยในเรื่องของทำให้หลับลึกนะคะได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมากเลยทีเดียวค่ะค่ะ
โหน่าสนใจมากเดี๋ยวถ้าเกิดขอลองชิมนิดนึงได้ไหมคะ
ค่ะ โอ้ยินดีเลยค่ะ เดี๋ยวพี่ทำให้เลยนะคะค่ะ
<laughs> ค่ะ ชอบตรงที่มีสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยแหละ
สูงมากด้วยค่ะ
ดีต่อสุขภาพ <laughs> ขอบคุณค่ะ
เนี่ยค่ะ ค่ะ
โอ้ เข้มข้นมากเลยดีต่อสุขภาพด้วยน่ามาลองกันนะคะ
ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ตอนนี้นะคะ มีตัวลองก้าผลิตภัณฑ์ตัวใหม่อะค่ะ อยากให้น้องชิมด้วยเหมือนกันนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อุ๊ยโทษ ค่ะ
ลองดูอันอีกอันหนึ่ง
ค่ะ
อืม
ซ่าชื่นใจใช่ค่ะ
ชื่นใจชื่นใจมาก
สดชื่นแล้วก็มีประโยชน์ค่ะ
ชื่นใจมาก สำหรับคนที่ชอบแบบสุขภาพเต็มๆน่าจะเป็นตัวนั้นแต่ถ้าเป็นตัวนี้นะคะก็คือชื่นใจซ่าเพราะว่ามันมีผสมโซดาด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็
ขอบคุณมากเลยค่ะ
มีวิตามินซีสูงมากเลยด้วยนะคะ
เหมาะกับประเทศไทยที่ค่อนข้างแบบร้อน <laughs> ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ยินดีค่ะ
นะคะ ก็จะมีตัวพัชมิน่าที่เป็นพัชมิน่า100%นะคะ อันนี้จากโรงงานของเราเองอะค่ะ ก็คือรับประกันได้ว่ามันแท้แน่นอนนะคะ
อ๋อค่ะเป็นแบบ
ค่ะ
traditional product ของประเทศเนปาลเลยนะคะ
ใช่ใช่ส่วนตัวที่ขายดีก็จะเป็นตัว Singing Bowl อย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้ก็จะไว้สำหรับทำสมาธิค่ะทำให้เราเหมือนกับรู้สึกผ่อนคลายค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นสินค้าที่ขายดีอะค่ะ
ค่ะ
ส่วนองค์พระพุทธรูปเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นเหมือนกับเป็นพระเป็นอยู่ในศาสนาฮินดูแล้วก็พุทธนะคะซึ่งที่นู่นก็จะเป็นสองศาสนาที่ คนนับถือพอๆกันนะคะ ตัวเรือนพวกนี้ก็จะหล่อจากทองแดงอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ชุบด้วยทองคำค่ะ
ดูท่าทางจะหาซื้อได้ยากด้วยใช่ไหมคะ
เราไม่มีหน้าร้านในไทยอะค่ะ จริงๆแล้วเราก็ขนมาจากที่นู่นมาออกเฉพาะบูธ
อืม มาที่นี่ต้องถ้าอยากจะ
ตามใช่ใช่
ซื้อสินค้าตรงนี้ต้องมาที่นี่ที่เดียวแล้วค่ะ
ใช่ใช่
เราไม่ต้องบินไกลไปถึงนิวซีแลนด์นะคะ ก็สามารถซื้อสินค้าคุณภาพดีของประเทศนิวซีแลนด์ได้ที่นี่เลยค่ะ
สินค้าของเราเป็นผลิตภัณฑ์ธรรมชาตินะคะ โดยเฉพาะ Eco Store คือปลอดสารเคมีทุกอย่างสกัดเย็น โดยที่ไม่มีผลกระทบต่อร่างกายใช่ค่ะ ไฮไลท์ของเราก็จะเป็นน้ำผึ้งจากเกสรดอกมานูก้านะคะ ซึ่งเจริญเติบโตได้ที่นิวซีแลนด์ค่ะเป็นไฮไลท์ของเราเลย
อืม
ค่ะ
ค่ะ ก็คือนิวซีแลนด์แท้100%เลย แล้วก็คุณภาพดีด้วยนะคะ
100%เลยค่ะใช่ใช่ค่ะ
ต้องมาซื้อที่นี่แล้วค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาดูสินค้าแนะนำของสถานทูตจีนกันค่ะ
ค่ะ
มีสินค้าที่หลากมากเลย แต่วันนี้นะคะ เราก็อยู่กับน้องเฟิร์สนะคะ
อย่างแรกเลยครับจะเป็นผ้าไหมจีนนะครับผมนี่แล้วก็อย่างต่อมานี่ก็จะเป็น อันนี้คือเป็นเสื้อกี่เพ้านะครับ
เสื้อกี่เพ้าหาซื้อได้ที่นี่นะคะ
ใช่ฮะ ใช่
อาจจะซื้อเตรียมสำหรับตรุษจีนปีหน้าได้เลย
เฉพาะที่นี่เลยนะฮะ
มากๆเลยนะคะลวดลายสวยมากแล้วก็ผ้านุ่มลื่นมาก
ตัวนี้ครับที่ผมอยากจะนำเสนอก็คือเป็นบัวหิมะนะครับผม
ขออนุญาตนะคะ
บอกเลยว่าหาที่บูธที่นี่ที่เดียว
บัวหิมะ ซื้อได้ที่นี่เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับผม จะมีทั้งแบบกระปุกแล้วก็เป็นแบบหลอดส่วนนี้ครับผมก็จะเป็นผ้าขนหนูเส้นใยไม้ไผ่ ของแท้นะครับ ก็จะมีไล่ตั้งแต่ ผืนเล็กจนไปถึงผืนใหญ่ๆเลยนะครับ
เดี๋ยวขอลองสัมผัสนิดนึง
นี่ฮะ
โอ้เนื้อผ้าแตกต่างจากผ้าขนหนูธรรมดานะคะ หาซื้อในประเทศไทยไม่ค่อยได้นะคะ
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยในประเทศไทยไม่มีเลย ขอบคุณค่ะ
This collection made from camel bone. These are my highlight product because these are Roman glass.
And I mixed with silver 9 to 5. For example, this is Tree of Life. You see the glass.
Oh wow. So you design it by yourself too?
Yes.
ถ้าดูสินค้าจากข้างในห้างแล้วนะคะ เรายังมีร้านค้าที่อยู่โซนข้างนอกอีกด้วยนะคะ ไปดูกันค่ะว่ามีร้านอะไรบ้าง Hello.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Hello. Alright, so mostly we have Russian souvenirs and also Masha's toys from very famous Russian cartoon Masha and the Bear.
Oh.
Then other Russian souvenirs, including matryoshkas, dolls, which are very, very well known all over the world.
Wow, so nice. <laughs>
Thank you.
โอเคค่ะ แล้วก็มาถึงประเทศโปแลนด์กันแล้วนะคะ มีขนม Energy Bar ที่ดีต่อสุขภาพมากมายเลย ฝากแนะนำนิดนึงได้ไหมคะ
อันนี้เป็นบาร์ Energy Bar นะคะจากโปแลนด์ค่ะ โดยเราจะมี 3 เซตด้วยกันค่ะ ก็คือเป็นบาร์ standard ค่ะ แล้วก็บาร์โปรตีนค่ะ แล้วก็มีบาร์เดทจากอินทผลัมค่ะ แล้วก็บาร์ no sugar ค่ะ ซึ่งแต่ละอย่างที่พูดไปนะคะ มันก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรส่วนผสมที่แตกต่างแบบว่าแต่ก็ยังใกล้เคียงกันค่ะ ใช่ค่ะ
ตัวไหนอร่อยที่สุดคะ
สำหรับตอนนี้นะคะ best seller ของเราที่สุดก็คือเป็นรสนี้เลยค่ะ
อ๋อ อันนี้ best seller เลยเป็น่
ใช่ใช
รสทานตะวันเนาะ เมล็ดทานตะวันใช่ไหม
เป็นน้ำผึ้งค่ะ
อ๋อน้ำผึ้ง
ใช่ค่ะ
น้ำผึ้ง อันนี้ก็น่าทานนะคะ เป็นแบบเบอร์รี่
ใช่ค่ะ <laughs> จะออกเปรี้ยวๆ
ดีต่อสุขภาพ ค่ะ มาช็อปกันเยอะๆได้นะคะ
<laughs> ค่ะ
ค่ะ เรามาดูผลิตภัณฑ์ดูแลผิวของประเทศสเปนกันนะคะ
ของสเปนเรานะคะที่เป็นที่รู้จักกันก็จะเป็นพวก shower gel กับ body milk นะคะที่ลูกค้ารู้จักกันประจำแต่ตอนนี้มาใหม่นะคะเป็น body milk ที่ผสมวิตามินนะคะ B E แล้วก็ C นะคะแล้วก็มี body oil นะคะมีโคโลนค่ะแล้วก็มีแชมพูกับ hair mask ที่มาใหม่นะคะมีเจลทำความสะอาดมือมีผลิตภัณฑ์บำรุงผิวค่ะบำรุงหน้าค่ะเป็น face cream เซรั่มนะคะ hyaluronic กับตัววิตามินซีนะคะแล้วก็เราก็มีการจัดเซตเป็นเซตสำหรับของขวัญของแจกช่วงปีใหม่นะคะก็ฝากให้ช่วยอุดหนุนกันนะคะช่วยแวะมาดูนะคะ
ใครที่อยากหาของขวัญนะคะ อันนี้ก็สำเร็จรูปเป็นแพ็กเกจให้เลยค่ะ ปีนี้ก็พิเศษกว่าทุกๆปีด้วยนะคะ เพราะว่ามีสินค้าใหม่ๆ หลากหลายชิ้นเลยค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็มาดู Handicraft จากประเทศเปรูกันนะคะ
We have a handicraft from Peru. We have a for Christmas time.
คริสต์มาส
Yeah, this is the net. We have a alpaca. It's a original skin from alpaca. We have some
อัลปาก้า
instrument music. So
โอ้
yeah, I can play a bit.
Okay. <laughs>
This is amazing.
Yeah, this is ocarina name. Yeah,
Ocarina, wow.
everything is by ceramic. It's a handmade painting.
Handmade painting, wow.
So we have some, <laughs> yeah, thank you.
So lovely.
We have so many kitchen, many things.
Yes, so these are products that you should come here to buy it because it is not easy to find out. It is not easy to buy, right?
Yeah, very now import difficult also because of COVID, many problems.
<laughs>
Yeah.
Yes, thank you so much.
Okay, ครับ สวัสดีครับ
Now we're at Indonesian booth, and could you please tell us how special it is for your product?
Okay, our products are specialized in the fabrics.
Okay.
They are handwritten,
Oh, really?
they're hand-painted. So it takes around 6 months to finish and
Wow. For one piece?
for one piece. So each product would have this kinds of results. They have many, many different kinds of handwriting styles on different provinces. In here, after we make the fabric, we make clothes also.
Wow. Oh, here it these clothes.
These are the clothes, and also we make the accessories to complement the clothes.
Wow, so these are all handmade.
All of them.
This is very special. Like each one is handmade and take very long time to make each piece of it. Thank you so much.
Thank you.
ผมจากบริษัทวาเลนติโนช็อกโกแลตนะครับนำเข้าช็อกโกแลตเกรดพรีเมียมจากเบลเยียม ซึ่งมีลักษณะแพ็กเกจที่เก๋ไก๋บรรจุอยู่ในกระป๋องนะฮะเรามีรสต่างๆให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 5 รสนะฮะมีเป็น white chocolate milk chocolate dark chocolate และก็รวมรสที่มี nut กับไม่มี nut
โอ้น่าซื้อเป็นของฝากมากๆเลยค่ะ
นะฮะ ครับ ครับ ครับครับจะเหมาะสำหรับให้เป็นของขวัญปีใหม่นะครับดูแปลกและเก๋เลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
พิเศษกว่านั้นนะคะ ร้านนี้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ สามารถมาช็อปกันได้ค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> วันนี้เราก็อยู่กับน้องนีน่านะคะ วันนี้น้องนีน่าจะอธิบายให้เราฟังว่ามีสินค้าอะไรจากประเทศเนปาลมานำเสนอบ้างค่ะ
อันนี้คือพาสมีนาค่ะ
อะไรนะคะ
พาสมีนา
ค่ะ
พาสมีนา
พาชมีน่า
แล้วก็มันทำจาก ขนแกะ
โอ้ ทำจากขนแกะ ด้วย ว้าว
มาดูสินค้า กันเยอะๆนะคะ โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มีหลากหลายบูธมากเลยนะคะ ได้ช้อปปิ้งอย่างมีความสุข และได้เป็นพระพรกับผู้คนอีกมากมายด้วยค่ะ อย่าลืมมาช้อปปิ้งกันเยอะๆนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย